นี่ Google adsense นะครับทุกคนใกล้ๆแม่ตั้นเลยทุกคนก็มาได้นะครับก็คือมันจะเป็นริมน้ำแบบว่ามีกระท่อมให้เราเช่าดูเช่านั่งนะครับทุกคนประมาณนั้น เราก็เลยแบบจะพาทุกคนไปให้อาหารหมากันหมาจรจัดนะครับทุกคนโอเคไป let's go เนี่ยยังไม่ได้ทันได้ไปไหนเลยเนี่ยยังไม่ได้หันอะไรเลยเนี่ยใส่ผมเสร็จแล้วครับมาเลยเนี่ย สองสามตัวโอ้เยอะแยะ อ่าอีกตัวหนึ่งเงียบเลย ซูมด้วยซูมด้วยหน้าอ่าปักมือ อ่าทำด้วย โอ้น่ารักมาก ทุกคนครับเปิดคลิปวันนี้ผมได้สิ่งนี้มาทุกคน นี่นะครับ นี่ Google adsense นะครับทุกคนนี่ก็คือแปลว่าอะไรก็คือ รายได้ในช่องผมก็เริ่มที่จะเข้ามาแล้วนะครับทุกคน ก็ดีใจมากทุกคนดูการวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าจะยังไงบ้างนะครับทุกคนกว่าจะได้สิ่งนี้มาคือมันไม่ง่ายนะครับทุกคน คือ ต้องพยายามทุกคนนะครับกว่าจะได้สิ่งนี้แต่ก็ผมได้มาแล้วทุกคนเชื่อว่าใครหลายคนที่พยายามตามอยู่หรือว่า พยายาม ดัน YouTube อ่ะอ่ะสาย YouTube ทุกคนอ่ะก็คืออยากจะได้สิ่งนี้แน่นอนครับทุกคนแต่ก็เชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนคือทำทำต่อไปนะครับสไตล์มันสไตล์ใครนะครับก็ประมาณนั้น เชื่อว่าทุกคนได้แน่นอนครับให้ทุกคนสู้ๆนะครับส่วนตัวผมคือได้มาแล้วทุกคนคือผ่านกฎเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วครับผมโอเคดูกันว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็ไปทำอะไรบ้างนะครับดูกัน
เราลงมาจากแม่สอดแม่ลำบ้านนะครับทุกคนแล้วก็จะถึงแม่ตั้นนะครับนี่ก็คือจะเป็นปั๊มปั๊มน้ำมันนี้นะครับทุกคน เราก็ลงไปต่อนะครับทุกคน นี่เริ่มจากปั๊มน้ำมันนะครับนี่ปั๊มน้ำมันแม่ตั้นนี้นะครับทางเข้าทางออกนะครับนี่ตรงนี้ แล้วเราก็ แล้วเราก็เดินไปต่อนะครับทุกคนข้างหน้าต่อเลยครับ แล้วก็คือจะมีวัดนะครับทุกคนนี่ลงมาสักพักก็จะเป็นวัดนี้นะครับนี่ข้างหน้านี้เลยทุกคนทางเข้าจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับจะเป็นทางดินโคลนนะครับทุกคน ทางดินทรายแบบนี้นะครับ นี่เราก็เตรียมตัวเปิดไฟเลี้ยวได้เลยนะครับนี่ก็เข้าทางนี้เลยทุกคนข้างหน้าวัดแค่นิดเดียวนะครับนี่เข้าทางนี้ แล้วเราก็ตรงไปก็คือจะถึงอย่างที่ผมบอกทุกคนไปนั่นแหละนะครับก็คือจะถึงตรงนั้นเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับพาทุกคนไปดูอีกรอบนึงนะครับตอนเที่ยงนะครับเพราะวันที่มาถ่ายคือมืดแล้วก็ผมให้ทุกคนดูเส้นทางคือแบบยังไม่ชัดเจนนะครับทุกคนก็เลยโอเคมาถ่ายทุกคนเป็นแบบเต็มๆดีกว่าเนาะนี่คือเราลงทางนี้นะครับทุกคนลงไปไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับทุกคนก็คือถึงริมแม่น้ำเมยเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ
จุดหมายในวันนี้คือเรามาใช่ไหมทุกคนก็เลยเราได้ adsense นะครับทุกคนคือเราผ่านกฎนะครับในการทำ YouTube ก็เลยรายได้เริ่มจะเข้ามาหน่อยเราก็เลยแบบว่าโอเคก็ดีใจขึ้นนิดนึงทุกคน ก็วันนี้เลยจะพาทุกคนมาดูสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งทุกคนนี่ก็คืออยู่ใกล้แม่ตั้นนะครับเขาก็เปิดได้ยังไม่นานทุกคนประมาณ สองสาม วันนี่เองทุกคนนะก็เลยใกล้ๆแม่ตั้นเลยทุกคนก็มาได้นะครับก็คือมันจะเป็นริมน้ำแบบว่ามีกระท่อมให้เราเช่าดูเช่านั่งนะครับทุกคนประมาณนั้นมีห่วงยางแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงพาทุกคนไปดูกันโอเคให้ทุกคนดูรอบๆ มอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ก็คือดูโอ้โหแม่งมากันเยอะแยะทุกคนคือเรามาตอนนี้คือเวลาตอนบ่ายแล้วนะครับทุกคนถ้าเป็นตอนเช้าเชื่อว่าแบบน่าจะเยอะกว่านี้แน่นอนอ่ะคนนะครับและดูร้อนๆแบบนี้คือหืมว่ายน้ำกันกระจุยกระจายนี่คือแม่น้ำเมยนะครับทุกคนนี่รถมากันเยอะประมาณทุกคนพาทุกคนไปดูกันข้างในกัน ก็จะประมาณนั้นทุกคนก็คือตามที่ทุกคนดูไปข้างในนะครับว่ามีคนหรือว่ากระท่อมไปนาประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปทำบุญกันที่ให้อาหารหมากันดีกว่าทุกคนเพราะว่ารายได้เราผ่านนะครับเราก็เลยแบบจะไปซื้อลูกชิ้นสักถุงสองถุงนะครับในเซเว่นในโลตัสแม่ตั้นดีกว่าเนาะเซเว่นไม่น่าจะโอเคเท่าไหร่ในโลตัสดีกว่าเราก็เลยแบบจะพาทุกคนไปให้อาหารหมากันหมาจรจัดนะครับทุกคนโอเคไป let's go ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็มาอยู่กันที่หน้าโลตัสนะครับทุกคนนี่ดูเดี๋ยวพาทุกคนไปพาไปซื้อฮอทดอกลูกชิ้นกันไป โอ้ทุกคนครับยังไม่ได้ทานได้ทำอะไรเลยนะครับยังไม่ได้ทานให้หั่นเลยเนี่ยผมแกะกับมือนะครับเนี่ยตรงนู้นตรงนู้นตัวหนึ่งนะทุกคน โอเคไป โอ้โอ้ดื้อ ดูนะโอเคเจอหมาแล้วทุกคนเจอหมาแล้ว โอ้มาแล้วทุกคน อ่า โอ้กินกันแล้ว โอเคไปต่อทุกคนโอ้เนี่ยยังไม่ได้ทันได้ไปไหนเลยเนี่ยยังไม่ได้หั่นอะไรเลยเนี่ยใส่ถุงเสร็จนะครับมาเลยเนี่ย <laughs> นี่สองสามตัว โอเคก็แล้วแค่นี้พอเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่วัดดีกว่าในวัดน่าจะมีหมาจรจัดเยอะนะครับทุกคนเดี๋ยวไปกันที่วัดดีกว่าไป ไป โอเค โอ้เยอะแยะ
ฮะ ฮะ ฮะ
บ้านไหนวะ ตาย
เรียบร้อยตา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 ยมันไปประกาศแล้วทุกคนไปกัดกันแล้วโอ้โหแม่งไอหารแม่งเสือวิ่งหนีตายแล้ว ซูม ซูมเออ ซูมคน โอเค
ตายแล้ว
ซูมด้วยซูมแม่ซูมหน้าเลยอ่าปักนู้นตรงนู้น อ่าตรงนี้ด้วย โอ้น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะลงไปยาวแล้วทุกคนลงไปถึงแม่แม่อุสุเลยนะ ไป เจออีกแล้วสองตัว อ่าอีกตัวหนึ่งเงียบเลย <laughs> อีกตัวหนึ่งกินแล้วโอเคเราไปดีกว่าเขาน่าจะกินทีหลังแหละโอเคไป โอ้เจอหมาเยอะแยะทุกคน อ่ากุ๊ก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 ไปไปตัวหนึ่งตัวหนึ่งกุย โยนเลย นี่ทุกคนตอนนี้เราก็มาจบคลิปกันที่ถ้ำแม่อุสุนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปขึ้นขั้นบนกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนี่นี่ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก นี่ ตัวหนึ่งตัวนั้นค่อยๆโยน อ๋อ มองไม่เห็นนั่นมันดมแล้วโอเค โอ้แม่อุสุก็มีนะสามตัว นี่นะทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงกันที่ วัดแม่อุสุแล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้คือเราคิดว่าจะลงไปที่ถ้ำนะแต่คิดคิดอีกทีหนึ่งคือแบบโอ้โหมืดแล้วไม่ไปดีกว่า นี่นะครับนี่ก็คือเขาจะเขียนในนี้ว่า อะไรไม่รู้ขอเชิญร่วมเป็น เจ้าภาพ เสาเข็มเสาเข็มก็ตามนี้นะครับทุกคนก็คืออ่านไปตามนี้ก็คือใครที่เห็นคลิปนี้ก็คืออธิษฐานอะไรก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมก็คือทำบุญหน่อยทุกคน นี่กระปุกไหนก็ได้ ปึ๊บนี่นะครับ